สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ มาเด้อจ้าบัดนี้มากินตำบักหุ่งนำกัน ตำบักหุงเหิ่มกับนึ่งกุ้งจ้าพี่น้องจ้า มามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า แมงวันก็หลายหลายจ้าพี่น้องจ้า ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าพี่น้อง กดถูกใจให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อันเมนูมื้อนี้ก็มีอันนี้ค่ะนึ่งกุ้งเนาะค่ะน้ำจิ้มค่ะ ที่เอาไว้ที่มันเต็มถาดพี่น้องจ้า ตำบักหุงเหิ่มจ้ะแอบเผ็ดพี่น้องจ้า จ้ำข้าวก่อน จักสองสามคำพี่น้องฮองท้องไว้ก่อนมันสิออกร้อน มาจ้ะ เผ็ดสะเด็ดค่ะ ลูกชิ้นก็มีจ้ะพี่น้อง ผักเฮากับบักถั่วอันกำละสิบบาทมื้อก่อนซื้อค่ะ กินอยู่สามมื้อก็บ่เบิดพี่น้องจ้ะ งูเงี้ยวอัน งูเงี้ยวแล้วก็ ถั่วพูจ้ะ กะหล่ำ แบบเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืมแช่น้ำไว้พี่น้อง สุดยอดจ้ะมื้อนี้ อืม เผ็ดแฮงจ้ะพี่น้อง กุ้งนึ่งเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ กินเบิดเปลือกเลยบ่คร้านแกะ อืม อืม อย่างจวดมื้อนี้ จวดจ๊าด เผ็ดจ้ะ อืม อืม ตำใส่บักเขือคืนนำจ้ะ ออกหลายแฮงพี่น้อง ยามมีก็บ่อยาก <laughs> บ่อึดก็บ่อยาก มันอึดมันอยากคือเพิ่นว่า อืม อืม น้ำจิ้มก็มีจ้ะ กินเบิดโตเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บๆนำกันจ้ะ อืมนัวทั้งนัวทั้งเผ็ด อืม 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 อ่าพี่น้องเอ้ย นัวเผ็ดเข้ากัน บ่หาแต่จ้ำน้ำจิ้มจ้ะพี่น้อง แมงวันก็พอแมงวันกินนำกันนี่ล่ะ อืม อืม เผ็ดสะใจคักจ้ะ เดี๋ยวมันสิน้อยใจพี่น้องจ้ำน้ำจิ้มก่อน อืม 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 ห่อเบิ่งจ้าพี่น้องห่อคือเมี่ยงลองเบิ่งกันนะ อืม อู้แสบท้องคักๆเอาพริกออกได้ไหมเว้ย อืม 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 อืมเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ยเปียกเบิดละข้างหลัง แต่สิเอาพัดลมมาเปิดก็ย้านมันเข้าไมค์จ้ะย้านมันดังพีวีวี ย้านพี่น้องอยากไล่ อืม เส้นข้าวปุ้นดูดน้ำเบิดแล้วพี่น้อง อืม อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้าขออำลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮ็ดหยังก็เป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องเด้อสาเอ้ย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย